สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูจิ๊บอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนสังคมออนไลน์ by ครูจิ๊บของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ในหัวข้อบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยา ได้แก่ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพร้อมที่จะเรียนกันแล้วหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลย สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถท่านทรงปกครองระหว่างพุทธศักราช 1991 ถึง 2031 พระองค์ทรงครองราชย์นานที่สุดในสมัยอยุธยา นั่นก็คือ 40 ปี เป็นกษัตริย์ลำดับที่ 3 ของกรุงศรีอยุธยาค่ะเด็กๆ พระราชกรณียกิจที่สำคัญ ด้านการเมืองการปกครอง มีการจัดระเบียบการบริหารราชการแผ่นดิน ทรงได้แบ่งการปกครองออกเป็นฝ่ายพลเรือน ฝ่ายทหาร ทรงตั้งหน่วยงานขึ้นมาดูแลราชการฝ่ายต่างๆ ทำให้การบริหารงานมีระเบียบมากขึ้น อีกทั้งทรงจัดระเบียบการปกครองหัวเมือง ทรงกำหนดศักดินาของบุคคลในสังคม ซึ่งถือเป็นการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบสถานะ หรือชนชั้นของคนในสังคม และอำนาจในการถือครองที่ดินค่ะ และทรงใช้การทหารและการศาสนา เพื่อขยายอำนาจของกรุงศรีอยุธยาไปยังดินแดนต่างๆด้วยค่ะ ในด้านศาสนานะคะ ท่านทรงออกผนวดนานถึง 8 เดือน และทรงบูรณะฟื้นฟูวัดหลายแห่ง เช่น วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ทรงโปรดเกล้าให้มีการก่อพระปรางที่วัดจุฬามณี ซึ่งเป็นที่ประทับระหว่างผนวด โปรดเกล้าให้นักปราชญ์ร่วมกันแต่งหนังสือเรื่องมหาชาติคำหลวงนั่นเองค่ะ เพื่อใช้สวดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยได้นำเนื้อหามาจากเรื่องมหาเวสสันดรชาดกในพระไตรปิฎกค่ะ ทรงยกที่ดินในพระราชวังให้ใช้สร้างวัดพระศรีสรรเพชญขึ้นเป็นวัดในพระราชวัง ต่อมาจึงได้นำการสร้างวัดในพระราชวังมาเป็นแบบแผนของการสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามที่กรุงเทพมหานครค่ะ ในด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านนะคะ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถซึ่งทรงมีพระราชมารดาเป็นเจ้าหญิงแห่งราชวงศ์สุโขทัย จึงได้เสด็จไปประทับอยู่ที่เมืองพิษณุโลก ซึ่งเป็นศูนย์กลางการปกครองของสุโขทัย ในขณะนั้นเพื่อป้องกันการขยายอำนาจจากล้านนา ต่อมาเมื่อพุทธศักราช 2006 ได้ทรงรวมสุโขทัยเข้ากับอาณาจักรอยุธยานั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถกันไปแล้วนะคะ ถึงคราวที่ต้องทำใบงานส่งคุณครู Jib แล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในใบงานที่ 6 เรื่องบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยา ภาค 2 นะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้องค่ะ ข้อ 1 จงอธิบายประวัติของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถมาให้เข้าใจ ข้อ 2 จงบอกพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถมา 3 ข้อ และข้อ 3 จงวงกลมล้อมรอบภาพของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถให้ถูกต้อง ซึ่งภาพก็จะอยู่ในใบงานที่เด็กๆได้รับไปนะคะ ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ ก็ใกล้จะหมดเวลาลงอีกแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ คุณครู Jib ก็หวังว่าเด็กๆ จะกลับไปทบทวนคลิปการสอนของคุณครู Jib แล้วก็ทำใบงานมาส่งอย่างถูกต้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เจอกันในสัปดาห์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ